สวัสดีครับ วันนี้ผมมี วิธีการทำม้ามหมักไว้ใช้เองนะครับสำหรับใครที่นะครับกำลัง จะลองทำม้ามหมักใช้เองนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็คือม้ามนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ นำมาหั่นเส้นตรงกลางออกนะครับ เส้นสีขาวเนี่ยนะฮะ เนื่องจากว่าม้ามที่ผมนำมาใช้เนี่ยนะครับ ผมซื้อ ไว้หลายวันนะครับ สีก็เลยจะออกคล้ำๆหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ หลังจากที่หั่นเส้นสีขาวนะครับ ตรงกลางออกเสร็จเรียบร้อย เราก็เริ่มหั่นนะครับ จะหั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แล้วแต่ต้องการเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าหั่นชิ้นใหญ่ไปก็ ไอตอนเกี่ยวถ้ารู้สึกว่าชิ้นมันใหญ่ไปสามารถแบ่งได้นะครับ นี่แหละครับก็หั่นไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะหั่นครบหมดนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็นำม้ามที่เราหั่นเสร็จแล้วนะครับ มาใส่ภาชนะปิดมิดชิดนะครับ เพื่อเตรียมในการผสม เครื่องหมักนะครับ ส่วนผสมก็คือน้ำปลายี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ใส่ลงไป นะครับ พอท่วมม้ามของเรานะครับ นี่นะฮะ ใส่น้ำปลาลงไปเรียบร้อย ต่อไปจะเป็นกะทินะครับ ใช้นิดเดียวนะครับ ผ่านไปกับกะทิ มาถึงขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือไข่เป็ดนั่นเองนะครับ ผมจะใช้ ไข่เป็ดในการผสมนะครับ ผมจะใช้ไข่เป็ด จำนวน5ฟองนะครับ แล้วก็ ใช้เฉพาะไข่แดงนะครับ เดี๋ยวเรามาตอกไข่กันก่อนนะครับ นี่นะครับ ใบแรก ใบที่2ใบที่3นะครับ ตอกจนครบ5ใบแล้วก็ผมก็จะใช้มือนะครับ ในการที่จะ แยก ไข่แดงกับไข่ขาว ผมใช้เฉพาะไข่แดงนะครับ ใครที่จะ ใช้มากกว่านี้หรือว่าน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ ตามที่ท่านชอบเลยนะครับ เพราะว่าไข่แดงนะครับจะช่วยเพิ่มความขาวนะครับ ในม้ามหมักของเราเสร็จแล้วก็คลุกเคล้าผสมให้เข้ากันนะครับ แล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวนี้นะครับ ผงชูรส หรือว่าผงนัวนะครับ ใช้ไม่เยอะนะครับ ลงไปนิดเดียวนะครับ เพิ่มความนัวให้กับ ม้ามหมักของเรานะครับ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าผสมให้เข้ากันนะครับ นี่เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับม้ามหมักของเรานะครับ เราสามารถที่จะ หมักไว้ใช้เองได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับปิดฝาให้มิดชิดนะครับใครที่ ถ้าเกิดว่าจะนำไปใช้ก็สามารถที่จะ เอาไปตากแดดสัก 2-3 วันก็แล้วแต่กลิ่นนะครับท่านชอบกลิ่นแบบไหนหรือว่าอยากเก็บไว้นานๆก็เอาใส่ไว้ในตู้เย็นก็ได้นะครับผมสุดท้ายนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับขอบคุณครับ